จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทางสปก.ได้เปิดให้ทายาทเกษตรกร ได้ยื่นรับมรดกสิทธิ์ในกรณีที่เจ้าของเดิมเสียชีวิตนะคะ ให้ยื่นภายใน สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะคะ เนื่องจากว่าคนไปยื่นเยอะมาก ตอนนี้นะคะ ทางสปก.ก็ได้ขยายระยะเวลาออกไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางสปก.ก็ได้ประกาศขยายเวลาในการยื่นรับมรดกสิทธิ์ในที่ดินสปก.จนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือขยายระยะเวลาการยื่นรับมรดกให้อีกหนึ่งปีนะคะ จนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ยื่นนะคะ ให้ไปยื่นเรื่องรับมรดกนะคะ ที่สปก.จังหวัด หรือว่าจะยื่นออนไลน์ก็ได้ค่ะ เกิดไม่มีทายาทไปยื่นรับมรดกสิทธิ์ในที่ดินสปก.ตรงนั้นนะคะ ที่เจ้าของเดิมเสียชีวิต ทางสปก.จะตีเป็นที่ดินเปล่านะคะ แล้วก็จะจัดสรรให้เกษตรกรท่านอื่นต่อไป เจ้าของที่ดินเดิมและทายาทก็จะเสียสิทธิ์ตรงนั้นนะคะ เราก็อย่าลืมนะคะ ไปรักษาสิทธิ์ของเราไว้นะคะ ไปยื่นเรื่องรับมรดกที่ที่สปก.นะคะ หรือว่ายื่นออนไลน์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเอกสารที่จะต้องใช้ในการยื่นรับมรดกกรณีเจ้าของที่ดินสปก.เสียชีวิตนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือของผู้เสียชีวิตนะคะ เอกสารของผู้เสียชีวิตก็จะมี หนึ่ง เอกสารใบสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ สอง ใบมรณบัตรของผู้เสียชีวิตนะคะ สาม ทะเบียนสมรสของผู้เสียชีวิตนะคะ ถ้ามีคู่สมรสนะคะ สี่ ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลของผู้เสียชีวิตถ้ามีนะคะ ต่อไปจะเป็นเอกสารของทายาทผู้รับมรดกนะคะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม ทะเบียนสมรสถ้ามีนะคะ สี่ ใบหย่าถ้ามี ห้า บัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านคู่สมรสของทายาทผู้รับมรดกนะคะ หก ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีค่ะ ใครที่มีที่ดินสปก.แล้วเจ้าของเดิมเสียชีวิตไปแล้วอย่าลืมรักษาสิทธิ์กันนะคะ ไปยื่นเรื่องรับมรดกที่ดินสปก.กันที่สปก.จังหวัด หรือว่ายื่นออนไลน์ก็ได้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Chutinan channel ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ